鬼ごっこはおしまいだ。
มาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Channel ShockSuptar อยู่กันในเกม Destiny Child วันนี้เรามีอัปเดต World Boss ที่คาดว่าใครหลายๆคนนะอาจจะรอตัวละครที่มาจากการอัปเดตครั้งนี้เลยนะ เพราะว่าเนื่องจากจะมี skill ที่ค่อนข้างปั่นป่วน แต่ว่ามีประโยชน์ แล้วก็ artwork ที่แบบว่าเย้ายวนเหลือเกิน <laughs> วันนี้ตัวเปิดเนี่ยผมขอเลือกเป็น แมฟเดท นะ เพราะตัวละครใหม่วันนี้เป็น แมฟเดท เหมือนกัน แมฟเดท <laughs> แต่ว่าเป็นอีกท่าหนึ่ง World Boss ครั้งนี้มีตัวใหม่เข้ามาสองตัวเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยครับคุณผู้ชม ตัวแรกฮะเป็นบอสของกิจกรรม World Boss ครั้งนี้ชื่อว่าจิ้งจอกเก้าหางทามาโมะเป็นธาตุไฟสาย debuff ครับทามาโมะเนี่ยจะเป็นส่วนมากจะเป็นชื่อที่ใช้กันในหลายๆเกมเลยแหละที่เอามาเรียกแทนตัวจิ้งจอกเก้าหางนะ มาเดี๋ยวเราไปดู skill กันครับ ขอเริ่มที่แท็บ skill นะแท็บ skill จิ้งจอกฟาดหางฮะมี debuff ด้วยทำ damage สามร้อยเก้าสิบสี่หน่วยหนึ่งตัววงเล็บด้วยนะที่กำลังเลือดออกก่อนเนี่ยมันจะเน้นใส่ตัวที่เลือดออกมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างบาดแผล หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขออภัยฮะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายต่อเนื่องและระยะเวลาเลือดออกนี่เราคลิกเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ทั้งความเสียหายแล้วก็ระยะเวลาของอาการเลือดออกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปอีกนานถึงสิบสองวิด้วยกันซึ่งเอฟเฟกต์เลือดออกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลดเลือดทีละเยอะๆเท่าไหร่แต่ว่าพอมันใช้มาเรื่อยๆอ่ะถือว่าป่วนเหมือนกันคุณผู้ชมมันอาจจะไปมีผลต่อตัวที่สร้าง barrier เนื่องจากว่า defense barrier เนี่ยมันจะไม่หักลบ defense สมมติ barrier พันห้าร้อย แล้ว damage จากการโจมตีเนี่ยสามร้อยใช่ไหมมันจะลบไปเลยสามร้อยแต่ถ้าเป็น defense เนี่ยบางทีมันอาจจะหักลบน้อยกว่านั้นในกรณีที่ไม่ติด barrier นะอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าเอฟเฟกต์เลือดออกหรือเอฟเฟกต์การลดเลือดเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำ damage ได้ดีต่อเมื่อมี barrier เท่ากับว่ามันมีโอกาสในการตัด barrier ได้เยอะกว่าและยิ่งพอ barrier หมดเอฟเฟกต์เลือดออกเนี่ยครับมันจะไม่หักลบ defense ด้วยมันจะลดอยู่อย่างนั้นแหละถือว่าป่วนพอสมควรแรกๆเนี่ยตัวละครแรกๆที่เลือดออกเราอาจจะเห็นได้จากดาบิหรือดาบี้นะหรือที่ผมเรียกว่าดาบี้นั่นแหละตัวนั้นแหละจะเป็นตัวบุกเบิก <laughs> เนื่องจากได้ skill น้องเขาโดนทุกตัวเราเลยคุ้นชินกับเอฟเฟกต์เลือดออกกันมาบ้างแล้วเนาะอันนี้ก็ตัวนี้มาคอยเร่งได้อีกครับเร่งได้ทั้งความแรงแล้วก็ระยะเวลาเลือดออกให้นานขึ้นแค่แท็บ skill ด้วยนะหนึ่งตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับแต่ว่าผมขอตินิดนึงเดี๋ยวขอไปติตอนท้ายแล้วกัน <laughs> เรามาดู skill กันก่อนสไลด์ skill ครับความอาฆาตของจิ้งจอกเก้าหางฮะทำ damage หกร้อยเจ็ดสิบห้า สองตัววงเล็บที่เป็นสายสนับสนุนก่อนแล้วก็ไม่สน defense หกร้อยนะแล้วก็ทำให้เลือดออกสิบสองวิก็คือจะเด้งสองร้อยทุกสองวิอารมณ์เหมือนวิละร้อยนั่นแหละเอออันนี้มันคำนวณมาเด้งทีละสองวิ ต่อไปครับได้ skill พายุความรักและโลหิตฮะทำ damage สองพันสามสิบเอ็ด หน่วย สาม ตัวที่เป็นสายโจมตีก่อน ถอด buff แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล่อลวง เอฟเฟกต์ล่อลวงล่อลวงก็คือยกเลิกผล buff ของอันใหม่ แล้วก็ skill นี้ยกเลิกไม่ได้ด้วย อ่า เหมือนอีกฝ่ายจะติด buff เพิ่มไม่ได้ เป็นระยะเวลา สิบหก วิ ส่วน skill lead ครับ ความแม่นยำ debuff ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับศัตรูธาตุไม้ อันนี้นี่กรณีตั้งเป็น lead นี่อาจจะตัดทิ้งไปได้เลยนะ <laughs> กรณีการที่จะได้ใช้ของมันเนี่ยน้อยมากๆ อ่ะ เรามาวิเคราะห์กันแต่ละ skill แท็บ skill เนี่ยโอเค ยืดระยะเวลาแล้วก็เพิ่มความแรงในการเลือดออก debuff เลือดออกเนี่ย อันนี้ถือว่าโอเคนะ เพียงแต่ว่าเราจะ fix ตัวได้ยากขึ้น สมมุติว่าเราใส่ skill อ่ะ มันจะอาจจะ combo กับ slide skill ของเขาได้ใช่ไหม slide skill ของเขาครับ ติดเลือดออก สองตัว ที่เป็นสายสนับสนุนก่อน แล้วก็แท็บ skill ของเขาเนี่ยทำ damage หนึ่งตัว แล้วก็มันวงเล็บด้วยนะ ตัวที่เป็นเลือดออกก่อน เท่ากับว่าถ้ามัน combo กับตัวเนี้ย skill เนี้ยจะไปเน้นตัว support ก่อนอยู่ละ แต่ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้มีตัว support ล่ะ เออ อาจจะต้องมองอย่างนี้ หรือไม่ฝ่าย support ตัว support ของฝั่งตรงข้ามตายไปก่อน มันก็จะไปโดน skill slide skill นะฮะ ก็จะไปโดนสองตัว ที่ไม่ได้เป็นสนับสนุนละ แล้วก็แท็บ skill เนี่ยอาจจะไปโดนตัวที่เลือดออก อาจจะเป็นสายป้องกันอย่างเงี้ย เออ มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าไปโดนสาย damage มันยังโอเคอยู่ไง แต่ถ้าไปโดนสายป้องกัน มันจะได้อย่างเสียอย่างคุณผู้ชม ถ้าสมมติไปโดนตัว damage เสร็จปุ๊บ ตัว damage เนี่ย defense เขาอาจจะไม่เยอะ การที่ลดมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย อ่ะมันก็ยัง มันยังเสมอตัว เหมือนเป็นการลดเลือดเรื่อยๆตาม ตามสายของเขาอยู่แล้ว ไม่ได้เน้นถึกอะไรมากมาย แต่ถ้าไปโดนตัวแท้งขึ้นมา ตัวแท้งเนี่ยมันจะมีความถึก ข้อได้เปรียบก็คือเราอาจจะลดเลือดได้เยอะกว่าการโจมตีปกติ แต่ข้อเสียเปรียบมันก็คือมันลดทีละ <laughs> ปิ่มๆมากเลย <laughs> นึกออกไหมแล้วแท้งเลือดมันเยอะ สายแท้งอะส่วนมากเลือดจะเยอะ defense จะเยอะ ก็อาจจะจบเกมได้ยาก ถ้าไปโดนสาย defense อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งาน ส่วนตัวผมส่วนได้ skill นะ โอเค สามตัวแล้วถอด buff ด้วย ผมว่าโอเค มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดล่อลวงด้วย อันนี้ยิ่งโอเคเข้าไปใหญ่ ในการสู้กับคนด้วยกันใน พี วี พี ผมมองว่าได้ skill อันเนี้ยมีประโยชน์ประมาณหนึ่ง สามตัวแต่ว่ามันเน้นค่อนข้างชัวร์เหมือนกันนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เกมเนี้ยเกิน เจ็ดสิบ มาผมว่ามันค่อนข้างจะชัวร์เลยแหละ ส่วนไดส่วน skill lead เนี่ยผมอาจจะมองข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันจากความเห็นส่วนตัวของผม ใครมีคำแนะนำอะไรสำหรับทามาโมะก็ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมได้ แต่สำหรับ arena เกมเนี้ย เหมือนจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทั้งที่ตัวละครออกมาเยอะขนาดนั้น เขาจะเน้นไปทาง พี วี อี ซะส่วนใหญ่ที่การแข่งขันจะสูงกว่าใน P ใน พี วี อี แต่อัตราความต่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะกันมากนะ เออ แต่ว่า พี วี อี เนี่ยจะสูงกว่า ต่อมาครับ ตัวละครอีกตัวหนึ่งฮะ บอกเลยตัวเนี้ยโคตรอยากได้ ส่วนตัวผมชอบแมปเดทมาตั้งแต่เป็นธาตุแสงอยู่แล้ว พอมาเป็นธาตุน้ำแล้วแบบ costume มันเปลี่ยนไปแต่ว่าปืนมันยังอยู่เนี่ย <laughs> เออ ดูแล้วรูปลักษณ์เขาเท่อยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นธาตุน้ำสายโจมตีครับ ดอกไม้แห่งความยุติธรรมแมปเดท นะ เดี๋ยวเราไปดู skill กันเลย ขอเริ่มที่แท็บ skill นะคุณผู้ชม ไม่หยุดหย่อนนะ อันนี้ชื่อ skill เขา กิมมิคเขายังอยู่เหมือนเดิมครับในการ block heal รายละเอียด skill ก็คือจะทำ damage ห้าร้อยสองตัวแบบสุ่ม มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิดการ block heal แต่ block heal ในที่นี้จะยกเว้นเอฟเฟกต์บางชนิดอ่ะยกตัวอย่างเช่นดูดเลือดอะไรประมาณนั้น นานถึง แปด วิด้วยกัน แล้วก็เมื่อสู้กับ World Boss เนี่ยมีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบการปลุกพลัง ปลุกพลังในที่นี้คือบวก damage critical แล้วก็ความเสียหายจาก slide skill เพิ่มตามจำนวน buff ด้วยนะ ให้ตัวเองนาน สิบห้า วิ ดีไหม ตัวมันเองเนี่ยเป็นสายโจมตีอยู่แล้ว เพิ่ม damage cri ไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออคุณอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องใส่อาวุธพวกของออฟ cri อะไรต่างๆ นั่นแหละ ทั้งประดับอะไรพวกนี้ก็ต้องบวก cri ให้เขาหน่อยเพิ่มความชัวร์นะ เพราะอันนี้มันเพิ่มแต่ความเสียหายไง ไม่ได้เพิ่มอัตราการติด ยิ่งถ้าคุณใส่ cri เยอะอ่ะเอาโอกาสติดเยอะแล้วยิ่งได้ buff จาก skill นี้ไปอีกอ่ะก็โอเค สิบห้า วิเลยนะ ไม่แย่นะ ต่อไป slide skill ครับ ความยุติธรรมที่แท้จริงฮะ ทำ damage หนึ่งพันสิบเอ็ด หน่วย สอง ครั้ง สอง ตัว วงเล็บด้วยนะ ตัวที่ติด debuff ก่อน แล้วก็สร้างโบนัส damage เพิ่มเติมอีก สามร้อยห้าสิบ ครับ แถมอีกไม่สน defense หกร้อย แก่ศัตรูธาตุไฟ เป็นตัวหลักแน่นอนในการตีบอสครั้งนี้นะ ถ้าได้นะ ยิ่งถ้าดาวเยอะเนี่ยจะยิ่งได้เปรียบ ส่วนได skill ครับ damage สองพันหกร้อยหก หน่วย สี่ ตัวแบบสุ่ม อันนี้ก็ ไม่ต่างจากแมปเดสแสงเท่าไหร่ เป็น damage pure ๆ เน้น damage ไปซะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวขอไปดูแมปเดสธาตุแสงก่อนแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม อ่าแต่ของ แมปเดท เนี่ยได้ skill แกจะมี มี debuff มาด้วย เออ block heal แก block heal ได้สอง skill เลย เพียงแต่ว่าตัวใหม่ในคราวเนี้ย ได้ skill เดียว แต่ว่าจุดที่มาทดแทนคือเพิ่ม damage ต่อไป skill lead ครับ บวกพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่พันธมิตรธาตุน้ำ วงเล็บพลังโจมตีของพันธมิตรทั้งหมดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน World Boss ตัวนี้เป็น leader แน่นอนในการลง World Boss นอกจากเขาจะบวกธาตุน้ำแล้วยังบวกทุกตัวด้วยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเป็น lead ที่เยอะมากเหมือนกันนะคุณผู้ชม เยอะเลยแหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โห เยอะกว่าหลายหลายตัวเลยนะ ภาพรวมของตัวนี้ครับ แน่นอน จุดประสงค์เขาเอามาตี World Boss ธาตุไฟโดยเฉพาะ ซึ่งหลังจากตัวนี้หลังจากบอสทามาโมะครั้งเนี้ยผมคิดว่าก็ยังจะใช้งานได้อยู่ แต่ส่วนตัวก็แอบไม่ค่อยปลื้มกับได skill เหมือนกัน เป็น damage pure ๆ สี่ตัวไม่มีโบนัสอะไรเพิ่มเติมเลย ฉะนั้นการออกได skill อาจจะไม่ใช่ทางเลือกตัวนี้ แน่นอน tap skill เนี่ยต้องมาอยู่แล้ว ส่วน slice skill ตัวนี้ก็ต้องมาเหมือนกัน แล้วแต่ว่าไปเซตยังไงนะ อาจจะ tap ก่อน แล้วก็ค่อย slice skill เพราะว่า slice skill เขาเนี่ยจะวงเล็บตัวเอฟเฟกติด debuff ก่อนใช่ปะล่ะ อย่างเช่น block heal เนี้ย ก็เป็น debuff เหมือนกัน อืม ก็มา combo กันพอได้อยู่ ส่วน leader ไม่ต้องพูดถึงครับ เซตไปเลยฮะ ถ้าเจอบอสธาตุไฟ ประมาณนี้ครับสำหรับความน่าใช้ของแมปเดทธาตุน้ำ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดหรือใครอยากจะเสริมอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมเอาได้ครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพราะอันเนี้ย ที่ผมอธิบายไปก็มันก็คือเป็นมุมมองจากผมคนเดียวไง เออผมก็อยากฟังมุมมองจากเพื่อนๆดูบ้าง อาจจะได้ สไตล์อะไรแปลกๆมาใช้ด้วย เออ มาฝากคอมเมนต์มาแนะนำกันด้วยนะทุกคน อีเวนต์ตอนนี้ที่เข้ามาใหม่ครับ ยิ่งอัปเกรดยิ่งได้ของรางวัลฮะ ก็ตามนี้เลยสูงสุดเป็นตั๋วรางวัลห้าดาว แน่นอนถ้าคุณเก็บชายเลเวล ห้าอ่าห้าดาวเนี่ยเป็นหกดาวเนี่ยก็ได้ละได้ครบแล้ว ในการอัปเกรดเนาะ ของขวัญจากโมนา อันนี้ก็น่าจะหมดไปนานแล้วใครน่าจะได้เต็มไปนานแล้วแหละเนาะ ไม่น่าจะมีใครพลาดเนาะแค่ login เอง นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องให้ดูกันนะ ใครที่สนใจเนื้อเรื่องก็คลิกมาอ่านได้ นี่แล้วก็มีด่านเนื้อเรื่องด้วย เดี๋ยวเราไปดู World Boss ครั้งนี้กันเลยดีกว่าฮะ นี่ตัวละครที่ boost ในครั้งนี้ครับ มีซาโลเม่ แล้วก็แมปเดทตัวใหม่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปหาด้วยแหละ เปิดแพ็คหากัน World Boss ตอนนี้ก็ยังนะยังไม่โผล่มา ยังไม่มี อันนี้ทีมผมยังไม่ได้จัดนะ <laughs> ยังไม่ได้จัดใหม่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดทีมอันดับหนึ่งให้ดูตอนนี้ด้วย อันนี้เป็นร้านค้าครับ อย่าลืมมาเอาแต้มมาแลกกันด้วยนะ ทามาโมะเนี่ย เห็นเป็นบอส skill แบบ ไม่แน่ใจยังไงแต่ส่วนตัวผมเปิดแน่นอนเนื่องจาก artwork เขาเท่มาก สายสะสมยังไงก็ต้องเอาอยู่แล้ว <laughs> มาต่อไปเป็นภารกิจสูงสุดก็จะได้ก็จะได้ทามาโมะมาอีกหนึ่งตัวด้วยเช่นกัน เท่ากับว่าเก็บฟรีได้สามตัวแล้วนะ เท่าที่ดูจากตอนเนี้ย ต่อไปอันดับ World Boss ครับ เรามาดูที่หนึ่งกันเลยฮะหกโอ้โห เปิดวันแรกนะ นี่ตัวละครประมาณนี้ โอ้ของเขาบวกหกแล้วอะโคตรไว คาลิปโซนี่ไง แหมดันกันมานาน มาโผล่ครั้งนี้แล้วนะ น่าใช้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครที่คุณสามารถจัดตามเขาได้ ยิ่งถ้าบวกเยอะเหมือนเขาเนี่ย แต้มคุณถึงแน่นอน แต่เรื่องเรื่องของไอเทมเนี่ย เรื่องการ off ใหม่อะไรพวกนี้คุณก็ต้องไปไปกะเอาเอง เออ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ World Boss แต่ทีมผมยังไม่ได้จัดเลยนะ Devil Pass แน่นอนว่า reset ใหม่ครับ ของรางวัลสูงสุดเป็น costume กับตัวละคร นี่มีทามาโมะทามาโมะมีออนเซนแมปเดทมาให้ด้วย โอ้โห เปิดแป๊บเดียวแล้วกันเดี๋ยวโดนแบนเนาะ นี่ก็ด้วยฮะ เดี๋ยวโดนแบน <laughs> ทามาโมะนี่ก็ได้แป๊บเดียวเหมือนกัน <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกัน โอ้โห ขนาดรูป ad ของเขาเขายังเซ็นเซอร์เลย แป๊บเดียวเขาฝ่าย คิว ซี คงดูไม่ทันหรอกนะ <laughs> ใช่ไหม เอามาเดี๋ยวเราไปดู อ๋อ นี่เลย อันนี้พลาดไม่ได้ฮะ นี่ภารกิจจำกัดเวลาเฉพาะฤดูร้อน อันเนี้ยถือว่าเป็นเงื่อนไขของคนที่เกลือบ่อยๆ โดยเฉพาะ ใครที่เปิดไม่ได้เนี่ย นี่ ถ้าสิบแพ็คไม่มีห้าดาว drop คุณได้ไปเลยครับ ออนเซนแมปเดทตัวใหม่เลย ส่วนถ้าสิบห้าครั้งแล้วคุณยังไม่ได้นะ มับเขาให้ นี่การันตีแน่นอนว่าคุณจะได้ไปถ้าคุณเกลือ ฟังดูแปลกๆไหมถ้าคุณเกลือคุณจะได้แน่นอน <laughs> เอามาแล้วแล้วก็ถึงเวลาของการเปิดแพ็ครอบนี้ รอบนี้เพชรอาจจะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าคราวที่แล้วผมเปิดไม่เยอะ ห้าหมื่นเจ็ด ดูซิวันนี้จะได้เท่าไหร่ นี่ มาฮะ ถ้าคุณเกลือสิบห้าครั้งคุณได้ไปเลย แล้วมันการันตีด้วยนะ อันนี้เป็นแพ็คการันตีนะ โอกาสสำเร็จ มาเผาหัวก่อน ของฟรี อาจจะไปไวนิดนึงนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะมาแพ็คที่เท่าไหร่ด้วย เฮ้ย ของฟรีก็มีห้าดาวอ่ะ ตัวอะไรเอ่ย พาลาส ช่างมันฮะ มา เรามาเปิดกัน ยิ่งมาเร็ว ยิ่งดี ประหยัดเพชร ออนเซนช่างมันฮะ เดี๋ยวไว้รออนาคตค่อยไปเลือกที่เหลือก็ได้ ช่วงนี้ตั๋วออนเซนผมก็น้อยแล้วด้วยนะ โอ้แต่ถ้าสิบห้าครั้งแล้วผมยังไม่ได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ย่ำแย่ที่สุด เฮ้ย มาแล้วคุณผู้ชม ตัวแรกของแพ็คที่สอง <laughs> ถือว่าโอเคฮะ ซาโลเม่ขอไม่หาแล้วกันนะคลิปนี้ นอนมาแล้ว โอ้ มีรวมให้ด้วย ทามาโมะก็มาว่ะ แต่วันนี้เราจะมาล่าแมปเดทอย่างเดียว บวกเยอะได้เปรียบครับ อันนี้ละลายดวงก่อน โอเค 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 อ่ะมาฮะ เรามาเปิดเรทของแมปเดทธาตุน้ำกัน โอ้โห คอมโบชิบหาย <laughs> เอ้ยผมแอบเห็นหน้าเขาเหมือน <laughs> หน้าเหมือนศิลปินไทยเหรอ <laughs> รู้จักน้ำชาไหม <laughs> ผมว่าหน้าโคตรเหมือนเลย มาฮะ ต่อต่อ เรทน้องนะ ปกติไอ้ไอ้แพ็คตู้พวกเนี้ย เรทตัวไหนผมจะเปิดไม่ค่อยได้หรอก จะไปออกตัวนู้นมั่งแมมมอนมั่งฮาเดสมั่งมีเป็นสิบยี่สิบตัวแล้วมั้งเนี่ย มา ตัวใหม่กับเรทที่ไม่ค่อยตรงนะฮะ บอกเลยว่าได้ตัวไปย่อยเป็นโอนิกซ์ลืมแน่ๆ โอ้โห อย่างหยาบ ตัวเดียวไม่พอนะจริงๆ ตัวเดียวไม่พอ ตัวเดียวไม่พอจริงคุณผู้ชม ยังไงดีล่ะเนี่ย เฮ้ยเงียบเงียบมันจะเงียบเกินไปละ มันจะเงียบเกินไปละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้โหหายไปสองหมื่นเจ็ด <laughs> ได้มาตัวเดียว แล้วเป็นตัวการันตีด้วย <laughs> ซาโลเม่เหรอ หรือจะไปเปิดตู้รวมดีวะ ไม่ได้แมปเดสอย่างน้อยซาโลเม่ก็ยังดีปะ ไม่เอาเนอะ พารัสอ๋อบวกสี่อยู่ เดี๋ยวพักหายใจหายคอแป๊บนึงฮะ ซาโลเม่อยู่ไหนวะ นี่ สายโจมตีเหมือนกันนะ เอาไงดีวะ โหมันมันชักจะย่ำแย่เกินไปแล้วคุณผู้ชมอาจจะมี feel ลังเลนิดนึงนะเอามาขอตู้รวมทีนึงฮะ ถ้าตู้นี้ไม่มีห้าดาวเดี๋ยวไปเปิดตู้แมปเดสต่อ ไม่มีจริงด้วยป่ะต่อครับต่อ <laughs> ชิบหายแล้ว โหมันจะยับเยินเกินไปแล้วนะ เอาจริงถ้ามันเป็นสาย debuff เฉยๆผมอาจจะไม่ไม่หาขนาดนี้ก็ได้นะพอดีมันเป็นสายโจมตีไง stat มันยิ่งเยอะยิ่งบวกเยอะมันยิ่ง boost คะแนนให้ทีมได้ดี โอ้โหเงียบว่ะคุณผู้ชม หายเลยอ่ะมาตัวเดียวแล้วหายเลย เดี๋ยวขอแวบไปดูนี้แป๊บหนึ่งนะฮะมันนับหรือเปล่าวะ อย่างนี้นับเปล่าวะ ขึ้นมาสองเองรู้สึกเปิดไปเยอะแล้วนะ หรือมันอาจจะนับเฉพาะแพ็คที่การันตีเมื่อกี้คิดว่าใช่อะคุณผู้ชมเพราะมันขึ้นแค่สองเองแล้วพอได้ปุ๊บมันก็จบแค่นั้นเลยฮะ โอ้โห เจ๊ง เจ๊งแบบเละเทะ โอ้โห โอ้โหแย่ว่ะ อืม เปิดจนคะแนนเต็มอ่ะ เดี๋ยวพอเปิดเพชรหมดปุ๊บเดี๋ยวผมมีของรางวัลตกค้างจากคราวที่แล้วด้วยนะเดี๋ยวมาเก็บกันต่อแน่นอนมีตั๋วการันตีห้าดาวให้ดูเช่นเคย และอาจจะมีอื่นๆอีกนิดหน่อยอ่าห้าดาว แต่มันจะตรงเรทป่าวะเนี่ย บวกหนึ่งก็ยังดีอะอุ้ยกระตุกโอ้โหไม่ใช่มึง Werewolf ฮะ มันไม่ตรง rate อ่ะ อ่าอีกตัวอีกตัวมาโอ้โหมาติดกัน ต้องใช่แล้วแหละ นอน อืม มา ผมบวกเท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้อะแต่ยังไงไปถือว่าเป็นตัวสำคัญที่ต้องลงใน World Boss ครั้งนี้ด้วยนะ หมดยังวะเพชร <laughs> โอ้อืมเอามา นี่น่าเป็นแพ็คท้ายๆแล้วแหละมาลุ้นหน่อย โอ้เต็มแล้วอ่ะ หมดแล้วครับคริสตัล เกลี้ยงฮะโอ้โหเหลืออยู่สี่ร้อย <laughs> ทำไมจนอย่างนี้เอามาเปิดของฟรีกันบ้างฮะ โอ้เซ็งว่ะ คุณผู้ชมเปิดได้กี่ตัวก็ ฝากคอมเมนต์แนะบอกกันด้วยนะ ผมอยาก รู้ เรทมากๆ ไม่ใช่ธาตุนี้ <laughs> กูจะเอาธาตุน้ำ แมปเดทมาจริงเว้ยแต่คนละธาตุกัน แม่ง เซ็ง เซ็งเลยเซ็งเลย โอ้โหดองมาแบบ ห้าหมื่นเจ็ดอ่ะ คุณเข้าใจคนไม่ได้เติมป่ะมันไม่ได้หากันง่ายๆนะเว้ย นะเริ่มบ่นละ <laughs> เริ่มบ่นเละเทะแล้วมาเอาเอาต่อต่อ ต่อฮะ โอ้โหยับเยินว่ะ อ่ะเปิดรวดเลยแล้วกันครับแพ็คนี้ปุ๊บมีห้าดาวไหม ไม่มีอยู่แล้วอ่ะมาการันตีห้าดาวเดี๋ยวขอไปทีละใบแล้วกันนะ อ่าโมนาแสงโอเคยังมีน้อยอยู่มาตัวต่อไปครับ ยังบวกไม่เยอะยังบวกไม่เยอะ เฟรแสงก็ยังบวกไม่เยอะเท่าไหร่โอเค ไม่รู้ได้ใช้ป่ะนะ มาดาฟนิส แย่แย่แย่ <laughs> แย่แย่แย่ โอ้จอร์ด เนี่ยมีมีเหลือ มีเหลือครับ พออัพปะวะ เน้นเอาตัวที่พัฒนามาจากแบบพวกสี่ดาวหรือว่า เยลลี่ไอ้พวกนี้ก็ได้นะ อย่าเอาห้าดาวแท้ไปเลยครับ ไว้ลงหอคอยเกิดใหม่จะคุ้มกว่า มาหกดาวเรียบร้อย quest เป็นไงบ้าง หมดยัง ยัง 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 อ๋อ ต้องสามตัวด้วยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ทำใหม่ก็ได้ฮะ อยู่ไหนแล้ววะ เซ็งจัดเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> ไปไปอยู่ข้างหน้า
ここからは本気でいくぞ。
โอ้โห นึกว่าจะมาตัวเล็กๆ พวกเต็มจอเหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวหาพื้นหลังเข้ากับน้องหน่อยฮะ ไม่ไม่ไม่ปีใหม่ไม่เอา น้ำเหรอ น้ำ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  อ่ะ นี่ไป ประภาคารไป เอ้ย แม่น้ำแล้วกัน โอเค
ここからは本気でいくぞ。
โอ้โห นี่คือเสียงของเขานะฮะ สุดท้าย ห้าหมื่นเจ็ดพัน เพชรได้มาหนึ่งตัว ร้องไห้ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บเพชร เดี๋ยวต้องหาอีกแน่นอน ผมไม่ยอมแค่นี้ฮะ ไหนจะเหลือทามาโมะที่ต้องมาทำ quest เพื่อรับตัวฟรีอีก อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม ใครที่ มีความเห็นยังไง มีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะ เดี๋ยว ไว้คุยกัน สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมใครที่ดูฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง ShockSuptar นี้ด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย